เปรี้ยว
เปรี้ยว
ว่าฉันรับไมโคร
อยู่เฉยๆนะพี่หวาก็
เพราะที่นี่
จะให้กิน
อพาร์ตเมนต์น่ะเพราะงั้นเราต้องเก็บ เป็นความลับ
ไม่กวนลูกไม่กวนหยีไม่กวน ดูเฉยๆลูกดูเฉย
ให้ได้สัก100 ดอลลาร์
ๆดูเฉยๆดูเฉยๆเอาให้น้องดูดด้วยให้น้องดูดด้วยอ่ะเอาดูดเอาดูดโอ๊ยโอ๊ยแล้วทำหน้าไงเวลาดูดเสร็จแล้ว
ฉันจะเก็บกวาดครึ่งหนึ่งจ่ายครึ่งหนึ่ง
หืมไหน เป็นไงหน้าเป็นไงฮะ
คือว่าเรามี
โอ้ยคนดูด ดูเฉยๆลูกดูเฉยๆดูว่าแม่ดูเฉย
จับ
แต่ฉันได้ยินว่าคุณไม่มีเวลาดูแลสวนนี่ใช่ไหมคะแล้ว
ๆจะจับเฉยๆใช่ไหม
จัดสวนด้วยนะ
โอ้ของหวา
ของหวานะหวาส่งครูลูก
ฉันอยากให้ลูกมาอยู่ที่นี่จริง ๆ ค่ะ ขอร้อง ฉันทำให้สวนคุณเหมือนแวร์ซายตอนใบไม้ผลิได้นะรอดูเลย
ฉันก็ไม่ชอบทำสวนจริงๆ ตกลง
ไหนไหนใครดูดน้ำอร่อยไหมไหนโทรศัพท์หนูหายไปไหนนี่ลูกหาโทรศัพท์ดิไปอยู่ตรงไหน
ข้างเตียง
อ่ะ